ไม่ฉันไม่ไป
ดื้อดีนะ
ตอนเนี้ย นี่ท่วมหัวแล้วฉันตามใจให้คุณไม่ไหวแล้วนะ
มึงคิดว่ามึงเป็นใครมาเสือกเรื่องของกูไอ้ลูกหมา คุณจะไปไหนฮะ
ในเมื่อเราเข้ากันไม่ได้อยู่กันไปก็เสียเวลาเปล่าๆเลิกกันเถอะนะ
เลิก คุณจะเลิกกับผมคุณได้ถามผมหรือยัง
ฉันจะเลิกกับคุณทำไมต้องถามเหตุผลคุณด้วย ฉันขอร้องปล่อยฉันไปเถอะนะ
ปล่อยไปเหรอ ได้สิ ไหนลองบอกเหตุผลที่อยากเลิกมา3ข้อสิถ้าผมพอใจ ผมจะยอมปล่อยคุณไป
คือ วันๆคุณไม่ทำอะไรเลย
ฮะ อะไรนะ แค่วันๆไม่ทำอะไรก็เอามาเป็นข้ออ้างที่จะเลิกกันได้แล้วเหรอ
งั้นแค่นี้ก่อนนะ
แค่นี้ใช่ไหม ถ้าแค่นี้ ยังไม่ใช่เหตุผลที่ต้องเลิกกันไปกลับบ้าน
ไม่ฉันไม่ไป
ดื้อดีนะ พูดกับมึงดีๆไม่ชอบชอบใช้กำลังใช่ไหมมึงจะกลับไม่กลับ
เฮ้ย มึงหยุดนะเว้ย ไหนมึงลองแตะเธอดูอีกทีสิ
มึงคิดว่ามึงเป็นใครมาเสือกเรื่องของกูไอ้ลูกหมา โอ้ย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 
คนอย่างมึง มันก็เก่งแต่รังแกผู้หญิง กูละโคตรเกลียดเลยผู้ชายชอบทำร้ายผู้หญิงแบบมึง คุณ มีอะไรก็พูดไม่ต้องกลัวผมอยู่ตรงนี้
วันๆ เขาเอาแต่นั่งนั่งนอนนอน ไม่รู้จะออกไปหางานทำตื่นมาก็กิน กินแล้วก็นอน ออกไปเที่ยวเขาทั้งดื่มทั้งเล่นการพนันเงินเดือนทั้งเดือนของฉันยังไม่พอเขาใช้เลย แถมเขายังติดหนี้คนอื่นไปทั่ว ฝ่า นี่คุณจะออกไปเที่ยวอีกแล้วเหรอ
ใช่ เออจริงสิ คุณอย่าลืมโอนตังค์ให้ผมด้วยนะที่รัก
ตอนเนี้ย นี่ท่วมหัวแล้วฉันตามใจให้คุณไม่ไหวแล้วนะ
หรือว่ามึงอยากโดนฮะ อย่าลืมโอนตังค์มาให้กูด้วย คุณเป็นแฟนของผม แล้วทำไมผมจะใช้เงินของคุณไม่ได้
ทุย มึงยังเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่าวะ ไอ้หน้าตัวเมีย
แล้วทำไมกูจะไม่เป็น
ลูกผู้ชายต้องมีความรับผิดชอบ ต้องเป็นที่พึ่งให้กับผู้หญิง ไม่ใช่มาเกาะผู้หญิงกินเป็นแมงดาแบบนี้ คนอย่างมึง ยังเรียกลูกผู้ชายได้อีกเหรอวะ ไร้ยางอายจริงๆ
แล้วใครใช้ให้มึงมาเสือกเรื่องของพวกกู ทางเดินมีตั้งเยอะแยะมึงเดินผ่านทางนี้ทำไมวะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ วันนี้กูสะดวกผ่านทางนี้ มึงมีปัญหาอะไรไหม
มึงนี่มัน
หลายปีที่ผ่านมานี้ ฉันทำงานกลับบ้านดึกทุกวัน ไม่เคยห่วงว่าตัวเองจะเหนื่อยหรือลำบากเลย ฉันทำเพื่อคุณได้ทุกอย่าง แต่วันนี้ คุณทำให้ฉันได้เห็นแล้ว ทั้งหมดที่ฉันทำไปมันไม่มีค่าอะไรเลย
ทิ้ง คุณก็รู้ใช่ไหมว่าผมรักคุณ ผมจะรักคุณตลอดไปผมผิดไปแล้วคุณให้โอกาสผมอีกสักครั้งนะ ทิ้ง
คุณครับ ผมจะบอกอะไรให้นะ ในเมื่อความรักที่คุณให้เขาไปแล้ว เขาไม่เห็นค่า คุณก็แค่ถอยออกมา ผู้ชายเลวๆแบบนี้ หมายังมีค่ามากกว่า ทิ้งไปก็ไม่เสียดายหรอก แล้วผมจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่ง ถ้าคุณตัดสินใจจะเลิกกับใครสักคนแล้วล่ะก็ ตัดให้ไว ตัดให้เด็ดขาด ถ้าไม่อย่างนั้นคุณก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆวนลูปไปเรื่อยๆ ผมพูดแค่นี้แหละ ที่เหลือคุณก็คิดเอาเองแล้วกัน
ทิ้ง ถ้ามึงกล้าไปจากกู มึงได้เจอดีแน่
เดี๋ยว คำนั้นมันคำพูดของกูต่างหาก ถ้ามึงกล้ายุ่งกับเธออีกแล้วก็ มึงเจอกูแน่